ขอกล่าวต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่เกม Dead Island Definitive Edition นะครับกับผม Agen K คนเดิมตัวเดิมๆเลย ตัวเป็นๆเลยกับคุณคุณแล้วครับ คุณ คุณ วันนี้เราก็มาเปิดรายการแบบว่า สีส้มเลย <laughs> อ่ะคุณตาล มีเรื่องอ่ะมึงมีเรื่องอ่ะกูอ่ะเดี๋ยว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  รถมันซ่อมเสร็จยังวะ
อัปเกรดหลอดหลอดเลือดไงวะ
มันตามเวลอ่ะ มันต้องดูที่ skill ด้วยมั้งลืมไปแล้วอ่ะ ตอนนี้ทำ quest ลองๆก่อนดีกว่ามั้ง เพราะว่ารถมันยังไม่ได้เลยอ่ะ ก็จาก part แล้วรถนึกว่ามันจะได้มันไม่ได้อะ
คุยคุยมาต่อ
มันไม่ให้อ่ะ
ต้องเป็นคนอื่นเหรอ
งั้นลองคุยไอ้นี่นะ
เออคุย
อ่าลอง
Do my best.
ตาลเข้าไปเคลียร์ดิ
ไหน
เนี่ยห้องเนี้ย
อะไรวะ อุ้ยเหี้ยทางนี้อีก
<laughs> รู้ไง ก็เลยให้เพื่อนเข้าไปครับคุณผู้ชม โอเคมี
ความรู้สึกกูว่ามันไม่เห็นมันจะสวยเลยไม่ว่ากว่าเดิม
มันก็ปรับแสงเงาอย่างเดียวไง แล้วก็แก้บั๊กบางส่วนออกไปแล้ว นี่เสร็จแล้ว โอเค คุยกับมันอีกไหม คุยกับมันอีก คุยกับมันอีก ไอ้ด็อกเตอร์เนี่ย
Okay.
นะ คุยไปละ quest ขึ้นปะ
คือแบบนี้ต้องมาหมด
เวน ทำไมเวลามึงรับ quest แล้วกูเห็นวะ
กูไม่เห็นเลยนะ ไม่มีเส้นป่าเลย
งั้นคราวหน้ามึงคุย
เย็ดเข้หัวหักเลย
หัวหัก
หัวหาย
หัวหายเว้ยไม่ใช่หัวหัก ตาลข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าตาลตาล นะตรงบันไดน่ะ
อ๋อเดี๋ยวจัดให้
ช้า มึงช้ามันจะถึงกูแล้วกูเลยปาแม่ง
ไม่น่า ไหนใครใครมา
โอเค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 
มีรู้เปล่า
ปาดิปาใส่ถังดิ ปาไกลเลยนะ
อ่าแล้วมีดกูก็หายดิ
ก็เก็บดิก็เนี่ยก็หล่นอยู่เนี่ย
อ๋อกระเด็น
ตาถั่ว ตาลผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง โอ้ผู้หญิงอ้วนวะเนี่ยไอ้นี่อ้วนนี่ว่ะ
อ้าวหัวหายเลย
หัวแตกนี่นี่อีกตัวผู้หญิงอีกตัวให้ให้ระวังระวังระวัง ตาระวังระวังระวัง มันถือท่อแป๊บมันถือท่อแป๊บ
โอ้ยกูโดนใครลุมวะ
กูจะตาย
โอ้ยจะตายยังไม่เลือด เลือดแดงโล่เลย
เอาเอาโดนปั้มโดนปั้ม คนรักใช่ไหมคนรัก มีมีดสองหัว
โอ้โหแทงไวสัตว์
โอเคเรามาของเสร็จละ มีมีดสองหัวอยู่ในตะกร้า
เนี่ย
อยู่ในอยู่ในกล่องเนี่ย
ไม่ของเก็บไม่ได้
เวลไม่ถึงเหรอ
เออ วิ่งมือเปล่าเลย
เฮ้ยรถได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไปส่ง quest ก่อน เดี๋ยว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 ไปส่ง quest ก่อน
มาก่อน ตายหาย
มีมีรางวัลตรงนี้รับดิ
ซ่อมก่อน
อุ้ยน้องเสื้อส้มเข้ามานอนข้างใน วะวะวะแล้วไอ้ไม่กูออก ที่ที่เอ็มหมอเนี่ยไปไหนวะ
อยู่ไหน
ห้องนี้ รับได้ปะ เออ ของเต็มเปล่า
เต็ม
เอาแบบของกากๆออกดิ ไม้โง่ๆอะไรของมึงอะเออนั่นแหละ เดี๋ยวกูไปซื้ออันนั้นก่อนยาฮิวก่อน
เย้คิว
เอ้ยรับ quest กันดิ กับไอเนี่ยไอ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 ที่ยืนเท่ๆอยู่เนี่ย
รถพังเลยครับ
ไอที่มันยืนเท่ๆอยู่อ่ะเออ
ห้องนู้น
ไปไหนอะ เนี่ยเนี่ยไม่ใช่ไอ้นั่น ตามโดดไปอีกไหม
มันจะตาย
คุณผู้ชมครับคือคราวแล้วหลังจากเล่นเสร็จมันกระโดดลงไปแล้วมันไปติดชะง่อน แล้วมันก็ล่วงลงไปตายครับคุณตาน่ะ ต้องแฉใช่ไหม
แฉเรื่องเท็จๆเขาไม่รู้เรื่อง
น่าอัดเนาะ ล่วงลงไปตาย รถภาคนี้ก็เปลี่ยนใหม่ด้วยภาคแล้วกระจกมันไม่ได้อยู่อย่างเงี้ย ภาคแล้วมันเหมือน Hilux อะ มันเหมือนไอไออะไรนะ Hilux ไม่ใช่ Hilux ดิ
เอ้าชนอะไรอ่ะ
มันเหมือนโตโยต้า อ๋อชนอะไรอะ ไปคุย quest ทำไมประตูมันเปิดวะคุณผู้ชมความจริงประตูมันต้องปิดนะเนี่ย งงมาก คุยดิ
เอ้าคุณดันประตูฝ่าย
เข้าไปเข้าไปคุย มีของให้ปล้นมีของให้รูท เปิดกล่องแล้วปะ
ได้
มีอะไรวะกระบองโง่ๆอีกอะ คุยกันไอเนี่ย
มองเอ้าหายเลยของไม่เอาของเก็บเลย ถ้าสมมติกูกดไอเนี่ย
รูท รูท
มีดออก เออตรงนี้เก็บ เอาไม่ได้
เอากระบองทิ้งไปเลยงั้นนะกาก คุยดิคุยคุยคุย
เออว่ะมันไม่ให้เก็บอ่ะ
คุณผู้ชมครับนี่คือสิ่งมหัศสิ่งมหัศจรรย์นะครับ ตู้กาแฟนะครับแต่กดออกมากลายเป็นโคลา
แล้วเปิดประตูนี้
เออ เดี๋ยวกูเข้าจากข้างหน้าโอเคไหมมึงเข้าจากข้างบน มันเป็นบั๊กเว้ยมันเป็นบั๊กภาคเนี้ยปกติประตูมันต้องต้องปิดนะครับคุณผู้ชมแต่ก็ไม่เข้าใจทำไมมันถึงเปิด
นะกูเข้าข้างบนเหรอ
เออเข้าข้างบน
ไปเจอไอ้ตัวใหญ่นะ
ใช่
ไหนไหน อ๋อเห็นแล้วมันอยู่นี่อยู่นี่เข้ายังเข้าบอก
เข้าไปเลย
อ้าว โอ้โหปิว
ทำเพื่อนกูเหรอ ฉลาดนะ
รู้ไหนไปไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงใคร ตกใจ
ต่อยสิ ไม่เอาไหน
ถังน้ำมันถังน้ำมัน ไปไปไปตรงปั๊มไปตรงปั๊ม มีมีดโง่ตรงนี้เล่ม
มาถึง มาถึงถังน้ำมันก็วิ่งไม่ได้
เออวางไปวางไป
เฮ้ย
เดี๋ยวกูคุ้มกันเองไปกดไปกดวาล์ว
หน้ากูลุกมาแล้ว อุ้ยกูช็อตตามเลยครับ
กูเหนื่อยอ่ะ โอ้ยล่วงเลยอ่ะไอ้เหี้ยตบปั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 บ ฮิวได้ปะวะ ฮิวได้ปะวะ
อยู่ไงอ่ะ
อ้าว
ไม่มีที่อยู่
เกิดใหม่ไปละโดนค่าปรับไปสี่ร้อยอ้าวเหี้ยไปทางไหนวะ ไอ้เหี้ยมันวิ่งมาได้ตบกูตับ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 ล่วงเลยเหี้ย
เขาขึ้นแล้วไปเลย
ขึ้นยังอ่ะ โหตูดเนี่ยครับดูดูตูด ตูดตูด เอา เหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ
มีเสียงอยู่กับผี
เป็นผู้ชายที่โคตรแมนอะใช้ผู้หญิงแบบถือถังน้ำมัน คุยกับมันดิ
คุยกันต่อ
คุย คุยกับไอเนี่ย
Hey, thank you. This should do it. By the way, I'm Mike. I got the bodies piled up outside.
ในกูหาแค่ตายมึงเอาน้ำมันมาเผาศพ
เอาก็ญาติมันญาติมันไง มันเสียใจ เรื่องเรื่องมันจะกินเนื้อเปื่อยไงเออมันก็เลยให้เราไปเอาน้ำมันมา มันจะทำเนื้อเปื่อยมึงไม่เห็นเหรอ แต่ไปไปมามามันขี้เกียจไปหาหม้อมันเลยไปทำเนื้อย่างไปแล้ว
ฟองฟองฟอง
ขึ้นไปเอารางวัลข้างบนด้วยนะเว้ยรางวัลคืออะไรก็ไม่รู้ คุยไอ้หมอเนี่ย มันได้ทำอะไร
I'm Dominic. This piece of shit antenna's too weak to reach past the island. We need a signal. All right.
มันได้ทำอะไรอ่ะ
ออนเดอะเอ ไปสามร้อยกว่าเมตร
นำนำนำ ผมไม่ใช่มันนำดีไหมเนี่ย
รถไปอ่ะ
ไปทางไหนอะมันมันมึงดูแมปดิ
ไอ้ไอ้กดแต่ว่าแบบว่า
ไปทางทะเลป่ะ มันให้ไปหา
ไม่ใช่
ไปทางไหนอะ
ข้างบน ขึ้นรถขึ้นรถ
มึงแน่ใจ
นี่
มันใช่ จี ที เอ วี นะเว้ย โอเค ถึงยัง ไอ้เหี้ยเหี้ย มันได้คุยกับใครอ่ะ
ไม่
Jesus
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้เหรอ อ๋อ มันต้องรอให้ไอ้นี่มาเปิด ไอ้ที่คุยอยู่ด้านหน้าเนี่ย
มันมันฟักไม่เป็น โอ้โหใครนอนทุรนทุรายปวดท้องขี้นี่ไง
มีแต่มีดโง่ๆขายนะครับตอนแรกๆ
ปัดไป กูจะเข้าอ่ะ
เข้าไม่ได้เหรอ
กินขวางประตูอยู่
ต้องรับ quest กับมันก่อนมั้ง
ไม่มีให้กด
ไม่มีเหรอกับกับไอเนี่ย
ไม่ให้กด
งั้นงั้นไปงั้นไปด้านด้านบนกับกู คุยกับไอ้นี่ คุยกับไอ้นี่ ด้านบนด้านบน
บนตรงไหนวะ
โอ้ยเนี่ย ทางขึ้นอยู่นี่เนี่ย ไปไหนวะ
วะทางขึ้นอ่ะ ตูนี่เหรอ
เออ ทำเซียนเหมือนเรียนมานะมึงอะ
ลืมแล้วไม่ได้เล่นตั้งนาน รับเวฟรับดาว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย
มันไม่ขึ้นอะไรเลยเหรอ
ไม่แต่ข้างหลังตกใจเต็มหมด คือเนี่ยคือมาตกใจ มาตกใจ ตรงนี้มาตกใจ ดูนี่ มึงมึงเข้ามาเข้ามานี่ห้องนี้ห้องนี้
เข้าได้ยัง
มาห้องนี้
อ๋อ
James to this lighthouse so we can send out an S O S signal using
ร้อยร้อยเมตร
ขึ้นแล้วใช่ไหม เอา
ร้อย
ใครเป็นไรวะ ร้อง
อืม
ใครแม่เสีย ไอ้เหี้ย
ต้องไปเมาส์ถึง
หรือเปล่า เออ ไปทำร้ายเขาอีก โอ้
โอ้โห กลับ
มันให้ไปวิ่งไปอีกฟากหนึ่งอะเดี๋ยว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 เฮ้ยมีปืนตรงนี้ว่ะเวลสามสอง
คุณเก็บได้ไหม
ไม่น่าได้มั้ง
ไม่ได้
น่าสงสารจุงจุงเบย
เอาเวลเดินมาไม่ได้เหรอ
เดินไปหน่อยเดียวไม่เหรอ
ตลอดเดิน ร้อยเมตร
ก็ก็หน่อยเดียวเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ยเหี้ยเดินมันกระจึงเดียวก็ถึงแล้วเนี่ย หัวขาดไปแล้วครับโดนตูเล่น
เหี้ย
โอ้เลือดแดงแล้วคุณผู้ชม แม่งเอ้ย
เดี๋ยวจะพังมั้งกู
ต้องมาใช้ของโหด ถ้าอันไหนใกล้ๆพังอย่าดันทุลังใช้นะเว้ยปลาแม่งง่ายกว่า คือปลาทีเดียวแม่งตายเลยไง
เย็ดเก้เขียวทะลุ ทีบ
อ้าวชิบหายครับ ปิดปิดปิดสวิตช์
เรียบร้อย
เสร็จแล้วไปไป
ตัวปล่อยให้มันดังเป็นไงผีมา
อืมแค่นี้ก็มาเยอะแยะแล้ว
ไหนอยู่ไหนกูอยากฟัง แค่นี้
กุดหัวง่ายดี กลับไปที่ปภาคารป่ะ
ได้มั้งไม่ไม่ร้อยกว่าเมตรเองข้างหน้านี่
เดี๋ยวผมเทสก่อน โหอ่อนกว่า Desert กูเยอะเลยว่ะปืนแค่เนี้ย
แถวนี้ ไงนี่ไงนี่ไงผี เก็บเก็บเวล
เอ้ยไม่เก็บตังค์ตรงนี้วะเยอะแยะเลยเนี่ย กูรูทหมดละแม่ง
อ้าวพังแล้ว หมดหมดแล้วมันจะแต่มันพังจนแบบไม่มีอะไรเหลือไม่ได้ใช่ไหม
มันก็จะแตกไงมันก็จะหายไปเลย
เอาลองไปชิบหายที่ทางแพ้ดิ โอเค ว้าวอะไรเนี่ย
แฟนมึงไงดำเงี้ย <laughs> คุณผู้ชมบอกไอ้เหี้ยโยนขี้กันอีก รูดครับตัง นี่
มาโดเงินแทบต้องรอ
สีขาว นี่สีเขียว เขียวลายด้วย
I hope nothing happened to Teddy.
โอเค
เก็บตังเก็บตังตังมีค่าครับ
เอาไปส่ง quest กันดีกว่ามั้งไอ้พวกนี้มันเป็น quest ลองๆอ่ะ
โดตังดิเงินมีค่า
โอ้โห
อะไรวะ
โดนมันปามีดใส่เกือบตาย เฮีย drop pickaxe ด้วยนะ
เก็บไม่ได้เฮ้ย อุ้ยเหี้ยช็อต
โอเคถึงแล้ว เอาเลือดกู เข้าเนื้อกูแก้ว
I was in contact with a
ทำไมมันอ้วนๆทั้งนั้นเลยวะ
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยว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  กินเป๊ปซี่อยู่
An airliner that was heading to the jungle.
เข้ามาแล้วนี่
Okay.
นี่เป็นไงครับ มีไฟส่องสว่างแวบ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 
Looks like it works. Come on. I'll open the storage shed for you.
โอเค มันได้เข้าได้ละ
ไปภายนอกแล้ว
มีสายไฟให้โดนะเว้ย
มีมีดอีกนะครับ
อะไรอ่ะ
แอะ
เนี่ยเนี่ยวิทยุอันเนี้ยที่มันให้เก็บไปส่งอ่ะ
ครับโอเค โอเคตีร้อยกว่าเนี่ย ไหนนะ
วิทยุนะข้างหลังนะ ไปไป ผมปัจจัยขี้ไก่
เฮ้ยของปลดล็อกแล้วนี่หว่า
<coughs> ไอ้มันเป็นสีเหลือง
เอ้าทำไมมันห้ามเก็บมันห้ามเก็บมีดอะ เปล่ากูเต็ม
เอาไปขายดิ
ขายใครอะ
ไอเนี่ยที่ยืนอยู่ด้านหน้าเนี่ยกูขายเจ้าของไปขายอยู่เนี่ย
ใครส่งกูเต็มแน่
ขายทิ้งครับ ได้เงินมาหน่อย
ไอ้เหี้ยนี่เองเหรอ
ซื้อของจากมันก็ได้นะเว้ยแต่ไม่ค่อยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มีปะ
ไม่มี
ไอเนี่ยไอเนี่ย
I'm like uh, Simba and his crew.
ห้าร้อย
Ten percent now.
มีอะไรต่อเลย
ลงข้างล่างบ้าง
อ๋อเออมีแล้ว สองจุดเนี่ย
เอาอันใกล้ๆก่อนอ่ะ
เรา
ไปทางนี้ปะ
ไปเก็บของอะไรมาวางบนบูชายัญหรอ
ไม่ใช่อ่ะ ขากระจายครับคุณผู้ชม เสียงมาจากไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ไม่เหรอตาลเวทเนี้ย
ไม่ใช่
ต้องไปต่อนี่
ไม่ตรงไปทางไหน มุดรัดนี่เลยไม่ได้วะ ไอ้เหี้ยเกมแม่งไม่ให้ผ่านครับ
เออระวัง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  มาแล้วมาแล้ว
มันไม่ให้วิ่งลัดเลย
หัวขาดไปแล้วมีอีกตัวหนึ่งอะ
ทำไมเส้นป่าให้ไปอย่างนี้มันอ้อมเลยวะ
ก็มาในอ้อมไง
ทำไมเราไม่ขับรถมาวะ
รู้มันไม่ได้รถรถมันลงมาไม่ได้ เอาไฟช็อตกูอีก ระวังนะเว้ยด้านหน้าด้านหน้า เฮ้ยมันมีมีดนะเว้ยนั่นน่ะ
เก็บดิรออะไรล่ะ
มันปามีดด้วยนะเว้ยระวัง
ไม่โห
คือปาทีเลือดโคตรเลือดรถโคตรเยอะ
ตามไม่ไหว
นั่นไงตารถมึงไปเอามาดิ <laughs> อยากได้รถไงก็รถไง เฮ้ยระวังมันมานะเว้ย
ไม่กลัว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไอ้มีดไฟฟ้านี่มันก็ดีนะ แต่ก็ช็อตเราด้วยเหมือนกัน
ไปฟอ
ตาลมีตัวหนึ่งไปหามึงอะ
อุ้ยไหนวะ
หลัง
มีดกูมีดกูหายอ่ะ
อ๋อ มึงปลาเหรอ
มีดกูหายไปอันนึง
รอประแจ
เหี้ยมีดหายอ่ะเกลียวอ่ะ
มึงฟังจนมันพังหรือเปล่า
มีดิเคียวระยะอยู่นี่
เขียวได้ยาด้วย
กูปลิวเลย
หลังตาลหลังหลัง ไปไหนแล้ววะ ไวจริงเลย มันให้มาเก็บไอเนี่ย flare อะ flare อะ ความจริงไม่ต้องวางก็กระโดดขึ้นได้เนี่ย เปิดกล่องนะปะ เนี่ย เปิดได้เปิด ไปต่อไปต่อ มันให้ไปเอาอีกอันนึงไม่หรออยู่ตรงอยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ย อ๋อ จะถือถังมาทำไมวะ เออมีของให้เอาตรงนั้นด้วย กูเก็บมา หมดยังวะเหลืออีกอันนึงปะ
แล้ว
ตรงนี้อีกอันนึงไม่ใช่เหรอวะ
เก็บไปแล้ว
ตรงเนี้ยเนี่ย ยังเอาเก็บไปแล้วเหรอตรงเนี้ย
เออกูบอกเก็บไปแล้ว
เอาเก็บตอนไหนวะไม่อยากรู้
ได้อัพเวลอะไรเลย
ส่ง quest แล้วเนาะเนี้ย ถ้าผมพูดกับคุณผู้ชมน้อยไปเนี่ยมันต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้องใช้ค่อนข้างแบบจะบู๊สูงนั่นเอง สายตาต้องว่องไวเนาะ คือจะพากน้อยๆนั่นเอง อุ้ย อุ้ย มาแล้วเว้ย ตาลมาแล้วเว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย มีการตัดหน้ากันเล็กน้อยนะครับ เฮ้ย อะไร มีเนื้อด้วย โอเคครับคุณผู้ชมสำหรับ part นี้ก็คงต้องขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะเยินยาวเนาะ ผมก็เลยไม่อยากมันยาวมากนั่นเอง ก็ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วกดถูกใจผมด้วยนะครับ คุณตาลมีอะไรจะฝากถึงไหมครับ
อร่อยครับ
ไอเวนแล้วเรากิจกรรมคุณไปถึงไหนแล้วเนี่ย เห็นเงียบไปเลยอะไม่แจกก็เหรอ
แจกดิขาดอีกอีกหน่อยนึง
เอาเวนก็อย่าลืม ก็อย่าลืมไปร่วมกับกิจกรรมของคุณตานะครับ ไม่รู้ว่าจะครบกำหนดแจกเมื่อไหร่เหมือนกัน แต่ถ้ามันล่วงลงไปนะ โอเคครับ แล้วก็เจอกันใหม่ part หน้านะครับ
ครับ สวัสดีครับ